เฮีย แตงโมนี่หวานไหม
ลูกนี้เค็มลูกนี้เผ็ดลูกนี้ขม
แตงโมก็ต้องหวานไม่ใช่เหรอคะ
ก็ใช่ไงถ้ารู้แล้วยังจะถามอีกโธ่
แล้วแตงโมเฮียขายไงอะ
ลูกละ5 บาท
ลูกละ5 บาทไม่ใช่5 ลูกละ5 บาทเหรอเนี่ยเฮียดูดิฉันเตรียมถุงแล้วเนี่ย
คุณเตรียมถุงมาก็ใช่ว่าผมจะต้องขายให้คุณ5 ลูก5 บาทนี่ขายงี้ผมก็ขาดทุนแย่เลยโธ่ ผมว่าถุงคุณค่อนข้างที่จะเล็กไปอ่ะงั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนถุงใหม่ให้แล้วกันที่มันใหญ่กว่านี้นะ แป๊บนึง <laughs> นี่ใหญ่กว่า
แสดงว่าเฮียยอมขายแล้วใช่ไหม
<laughs> เฮ้ยยอมสิ5 ลูก5 บาทเนี่ยเป็นราคาที่ดีที่สุดแล้วเหมาะสมที่สุดนะ เออดีว่ะ
อ่ะเฮีย5 บาท ถุงอ่ะไม่ต้องใส่ละเดี๋ยวฉันยกไปทั้งตะกร้านี่แหละ
เฮ้ย เดี๋ยว ถุงเงินอยู่ในนั้น ขาดทุนแล้วกูอ่ะ ขาดทุน
คุณซื้อแตงโมไว้กินหน่อยไหม
เฮ้ยทำไมแตงโมมันดูสีซีดๆอ่ะ นี่หวานปะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงถ้าไม่หวานอ่ะเดี๋ยวฉันแถมให้อีก3 ซีกเลย
เฮ้ยจริงเหรอแล้วขายยังไงอ่ะ
ซีกละบาท
ซีละบาท แล้วมันถูกจังอ่ะหวานจริงปะเนี่ย
ฉันบอกแล้วไงถ้าไม่หวานอ่ะเดี๋ยวแถมให้เลย3 ซีก
ผมเอาซีนึงแล้วกัน
ขอบคุณนะ คุณ มานี่มานี่ อ่ะฉันแถมให้อีก3 ซีก ก็ตามสัญญาไง
เจ๊หมดนี้เท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด400 บาทค่ะ
400 บาทนะ400 บาท400 บาทเนาะ เจ๊หมดนี้เท่าไหร่นะ
ก็เมื่อกี้ฉันบอกคุณไปแล้วไงคะทั้งหมด400 บาทค่ะ
อ๋อ โทษทีเมื่อกี้ผมฟังไม่ค่อยถนัดอะทั้งหมด400 บาทใช่ไหม400 บาทจริงๆใช่ไหม400 บาท จะจ่ายแล้วนะ <laughs> จะจ่ายแล้วนะจะจ่ายแล้วจริงๆนะ
<laughs> จ่ายซะที่เถอะค่ะ
ล้วงเงินออกมาแล้วนะจะจ่ายแล้วนะ <laughs> จะจ่ายแล้วนะจะจ่ายแล้ว
นี่ครับเจ๊500 บาทไม่ต้องทอน
เฮ้ย
อุ้ย จะเอาอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เอาเงินทอน100ครับ
เงินทอนอะไรก็เมื่อกี้เพื่อนคุณบอกว่าไม่ต้องทอนอะทำไมคุณขี้งกแบบนี้เนี่ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับแหม